เป็นเครื่องหกสูบ ฮีโน่ร้อยสิบแรง ดี คิว ร้อยสิบ คานหน้า F พวงมาลัย power เครื่องดีติดง่าย แล้วก็เครื่องไม่หลวมไม่ไอ พวงมาลัย power ด้วยครับ กระบอกดัมหกตัน ช่วงล่าง F คัสซีดีครับ ช่วงหลังดี มีช่วงหน้าเนี่ยครับ มีรอยปะ ช่วงหน้ามีรอยปะหน่อย เพราะมันเป็นรถอีแตนนะ ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ เพราะยังไงมันก็อีแตน ไม่ได้รถมีทะเบียน กระบะดีครับ พื้นพื้นดีเลย ข้างเปิดได้ ยาวห้าเมตร สูงเมตรหกห้า กว้างสองเมตรสิบห้า ท้ายเปิดได้ เครื่องดีครับ ไม่มีไอ เนี่ยเนี่ยควันไม่ขาวไม่อะไรเบรกดีใช้ได้ รถมือสองก็อย่างนี้แหละครับอีแตน เนี่ยไฟรี่ ไฟรี่ครบ ไฟตาครบ พร้อมใช้ครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ รถอีแตนราคาก็แสนกว่าบาท ดำด้วย สนใจซื้อก็ส่งให้ได้ครับ ส่งฟรีครับ ถ้าไม่ไกลจนเกินไป ถ้าไกลก็ขอค่าน้ำมันบ้าง เพราะเพราะว่านี่ก็ขายถูกแล้วครับ ณ ตอนนี้ที่ขายอยู่เนี่ยสิบเจ็ดห้า เนี่ยแสนเจ็ดห้า ส่งฟรีครับ ถ้าไม่ไกลจนเกินไปครับ สวัสดีครับ